สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวรายได้นะครับ ในวันที่ เหรียญบิตคอยน์ราคาตกลงมามากๆเลยนะครับ จากปีที่แล้ว ที่ผมเริ่มขุดประมาณมีนาเมษาก็ประมาณ เดือน 3 เดือน 4 นะครับ เดือนนี้หรือเดือนหน้าก็จะครบปีนึงแล้วฮะผมเคยลงไว้คลิปนึงว่าผมมีรายได้เดือนละ 50,000 บาทหลังหัก ก่อนที่จะหักค่าไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าวันนี้ครับราคาบิตคอยน์ร่วง ราคา Litecoin Dogecoin ร่วง ราคาเหรียญคริปโตทุกเหรียญเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์หรือว่า Ethereum อะไรก็ เป็นราคาที่ต่ำจาก ที่ผมเคยได้ มากๆเลยนะครับ เกือบครึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูว่าณวันนี้เลยนะครับ ผมเหลือเท่าไหร่แล้วผมมีเครื่องขุด จากในรูปนะครับ ผมมีนี่ฮะ L อันนี้คือ Aladdin L2 นะครับ 30 TH นะครับ แรงขุด 30 TH ก็จะมีเครื่องนี้ จำไม่ได้น่าจะเป็นเครื่องนี้นะครับ มีเหลือแค่2ใบนะครับ ตัวหนึ่งมันจะได้แรงขุด 30T นะครับ ตัวนี้เหลือ2ใบแรงขุดรวมผมก็จะได้ประมาณ100ต้นๆนะครับ ประมาณ102 104 105 110 อะไรประมาณนี้นะครับ แรงขุดก็จะหายไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ L3 ผมมีทั้งหมด5เครื่องนะครับ จากวันที่ผมทำคลิปที่ว่าได้เดือนละ 50,000 บาท ผมมีเท่านี้นะครับ ตอนนี้ผมเพิ่มมาเป็น5เครื่องนะครับ เดี๋ยวให้ไปดูเครื่องนะครับ ดูตอนนี้ผมขุดอยู่2เว็บก็คือ ViaBTC นะครับ ขุด L3 อยู่5เครื่องนะครับ แล้วก็ไปขุดที่ Binance ด้วย Aladdin L2 ขุด BTC นะครับ ขุด BTC L2 ก็อีก5เครื่องแรงขุดเฉลี่ยก็ประมาณนี้ครับ100 100นิดๆ100ต้นๆนะครับ ทีนี้มาดูรายได้ <coughs> ที่ผมได้นะครับเนี่ยแรงขุดก็จะประมาณนี้ครับ100อันนี้เอา BTC ก่อนนะครับ เอาทีละเรื่องเดี๋ยว Litecoin Dogecoin เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ เอา BTC ก่อน BTC รายได้ จากแรงขุดประมาณนี้ครับ102 104เนี่ยครับ99บ้าง98บ้าง ประมาณนี้นะครับ ก็เฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณ101นะครับ รายได้ต่อวันนะครับดูเมื่อวานวันที่2นะครับ ก็จะได้ .000046 BTC ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มี46บ้าง มี4 43บ้าง45บ้าง เฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ ในเรทนี้นะครับ ผมก็จะเอาตัวเลขทั้งหมดเนี่ยฮะถอยหลังไป30วันมากรอกไว้ ใน Excel นะครับ ว่ารายได้ผมได้เท่าไหร่ ตรงนี้เพิ่งไปดูนะฮะดูรายได้ก่อน ผมเริ่มนับตั้งแต่วันที่29มกรานะครับ แล้วก็มาสิ้นสุด วันที่27กุมภานะครับ ไปดูวันที่ ไปดูวันที่1กุมภาก็ได้ครับ ได้ 0.0046722 ที่1กุมภานะครับ ลองถอยไปอีก นี่1 กุมภานี่ได้ 0.4 ที่1 กุมภาได้ 0.0004638 ไม่ตรงกัน ไม่เป็นไรครับแต่เอาผมเอามาจากในนี้นี่แหละครับ สมมติมาดู21 กุมภาก็ได้ครับ21 กุมภาได้ 0.418 21 กุมภา ต้องถอยไปหน้าที่1นะครับ รายได้มันก็จะประมาณนี้ครับ21 กุมภาก็เนี่ยฮะ 0.14 418 นะครับอันนี้คือที่ขุดที่ Binance นะครับ ขุดที่ Binance Pool นะครับ L2 30 TH 44 ตัวแรงขุดก็ประมาณ100เพราะว่าหายไปการ์ดใบหนึ่ง ทั้งเดือนเนี่ยหายไปใบหนึ่งนะครับ ผมจะขุดได้อยู่ประมาณ 0.0135 หน่วยเป็น BTC นะครับเป็นเหรียญ BTC นะครับราคาตอนนี้ ไปดูราคาเรียลไทม์ณตอนนี้เลยก็ได้นะครับผมอัดอยู่นี่มันวันที่3นะครับ ราคาณตอนนี้นะครับ 1,438,000 1 ล้าน เปลี่ยนนี้เป็น38 38ครับ รายได้ก็เท่านี้ฮะ เดือนละ19,000 19,555 บาทนะครับอันนี้เฉพาะ บิตคอยนะครับ เฉพาะที่เครื่องที่ขุดบิตคอยเป็นเครื่อง L2 30T นะครับ ก็จะได้รายได้อยู่ประมาณนี้ครับ1 เดือน30 วันนะครับรายได้ก็ประมาณนี้เลยทีนี้เรามาดูที่ Litecoin Dogecoin ส่วน Litecoin Dogecoin เนี่ยผมขุดอยู่2เว็บ มีเว็บ Binance นะครับขุด15 วันแล้วก็มาลองขุดที่ Via อีก15 วันนะครับ รายได้ก็ ที่ Binance ได้มากกว่าที่ Via นิดหน่อยนะครับ ประมาณสัก 200-300 บาทต่อวันนะ 200-300 บาท ต่อเดือนไม่ใช่ต่อวันนะครับผม นี่5ตัว15 วัน5ตัว15 วันขุดที่ Binance ได้ 8,000 กว่าบาท ขุดที่ Via ได้ 7,000 กว่าบาทอันนี้เป็นราคาณตอนนี้เลยนะครับราคา Litecoin อยู่ที่เหรียญละ 3,650 ราคา Litecoin นี่ฮะ 3,651 นะครับก็จะประมาณนี้ ราคา Dogecoin ที่ 4.37 4.37 เปลี่ยนแล้วกันให้มันตรง 4.37 เนี่ยฮะ คลิปก่อนที่ผมทำไว้ก็คือคลิปนี้นะครับที่ผมมีรายได้ 50,000 บาท นะครับที่ลงทุนไปก็บอกในคลิปนะครับว่าลงทุนอะไรไปบ้างเท่าไหร่มีค่าไฟเท่าไหร่มีอะไรเท่าไหร่นะครับณวันนั้นนะครับผมขุดได้เดือนละ 0.025 ได้เงินเดือนละ 52,000 บาทนะครับ ประมาณวันที่2 พยนะวันที่2พฤศจิกายนนะครับอันนี้รายได้ณวันนั้นเลยนะครับ ก็กลับไปดูณวันนั้น2พฤศจิกายน นี่ฮะวันที่2ดูที่ Bitcoin ไอคลิปก่อนนั้นนะครับผมทำที่เว็บ BTC ไอเว็บ NiceHash นะครับเขาจ่ายค่าแรงให้เราเป็นเว็บขายแรงขุดนะครับ วันที่2พฤศจิกายนนะครับ ตอนนั้น Bitcoin มา2ล้านกว่า2ล้าน1นะครับมันเคยขึ้นถึง2ล้าน2 2ล้าน2 5ด้วยซ้ำนะครับ แต่ณวันที่ทำคลิปที่แล้วนะครับมันอยู่ที่2ล้าน1จึงทำให้ 0.25 ของผมเนี่ยมีมูลค่า 50,000 กว่าบาทนะครับแต่มาวันนี้นะครับ ราคาเหรียญเหลือแค่ 1.4 ล้านนะครับ จากนี่เลยครับตกลงมาอยู่ตรงนี้ หายไปประมาณ 40-45% เลยนะครับทำให้รายได้ณวันนี้ก็ลดลงอย่างที่เห็นนะครับ เนี่ย เครื่อง L3 5 ตัวรวมกันได้ 16,000 บาทนี่เป็นบาทนะครับคูณด้วยราคาเหรียญแล้วนะครับ จึงทำให้ทั้งสองอัลกอริทึมของผมนะครับทั้งขุด BTC แล้วก็ขุด Litecoin Dogecoin เนี่ยรายได้รวมก็ 35,666 บาท หายไปประมาณ 14,000 15,000 เหมือนกันนะครับ 1 เดือนนะครับค่าไฟยังเท่าเดิมครับค่าไฟ 20,000 กว่าบาท ก็เหลืออยู่ประมาณ 10,000 กว่าบาทก็ผมก็ยังถือว่าโอเคนะฮะจากที่ผมลงทุนไป L2 ตอนนั้นซื้อเครื่องละ 35,000 3 เครื่อง 150,000 แล้วก็ไอ้เครื่อง2การ์ดซื้อมา 10,000 กว่าบาทนะครับก็ตีรวมๆก็ประมาณสัก 120,000 Litecoin ที่ขุด Litecoin Dogecoin ก็คือเครื่อง L3 พัทเนี่ยเครื่องละ 35,000 นะครับ5 เครื่อง 35,000 คูณ 5 ตัวก็ 170,000 ลงทุนไปก็ราวๆ 300,000 นะครับแต่ผมขุดมาจะพอปีแล้วแหละครับ แล้วราคาตอนที่มัน2ล้านกว่าล้าน 7 ล้าน 8ก็ตอนนั้นก็เกือบคืนทุนไปหมดแล้ว นะครับตอนนี้ก็ใครจะเข้าหรือว่าจะขุดตอนนี้ก็ต้องคำนวณดีๆเลยนะครับเพราะว่ารายได้มันลดลงไปเยอะ นะครับ แต่ว่าเรายังอย่างที่บอกฮะเราขุดได้เหรียญเท่าๆเดิมเหรียญที่เราขุดได้นะครับ ต่อ1ตัวเนี่ยครับเราขุดได้เท่าๆเดิมเราขุดได้ เนี่ยฮะ เราขุด BTC ได้ 0.13 จากเดือนนั้นที่ผมขายแรงให้กับ NiceHash นะครับได้ประมาณเนี่ยครับ เครื่องทั้งหมดที่ผมมีผมขายแรงให้ NiceHash แล้วเขาก็จะจ่ายเป็น BTC มาได้ประมาณ 0.025 ถ้าวันนี้ผมไปขุดที่ NiceHash เนี่ยผมก็จะได้แรงก็จะได้เหรียญ BTC ก็อยู่ในราวๆนี้ครับ 025เนี่ยครับแต่มูลค่ามันลดลงครับจาก 52,000 นะฮะ พอมาถึงวันนี้ มันไม่ได้ 52,000 แล้วฮะ มันได้ประมาณนี้ครับ ได้ประมาณ 35,000 นะครับแต่ค่าไฟยังเท่าเดิม นะครับถ้าเครื่องเสียเครื่องต้องซ่อมก็ยังต้องมีค่า maintenance เท่าเดิม นะครับทำให้กำไรมันลดลง แต่ถ้าขายวันนี้คือได้เท่านี้แต่อย่างผมนะผมก็จะขุดแล้วผมก็อย่าง Litecoin Dogecoin เงี้ยครับบางทีก็ขายมาจ่ายค่าไฟบ้างนะครับส่วน BTC ผมไม่ค่อยจะได้ขายเท่าไหร่ผมก็จะสะสมเป็น BTC เอาไว้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมจาก ที่ผมทำคลิปไว้เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วที่ได้เดือนละ 50,000 บาท พอมาถึงเดือน 3 เดือนมีนาของปี 65 นะครับปีนี้ ก็เหลือรายได้อย่างที่เห็นนะครับ 35,000 กว่าบาท นะครับรายได้หายไปประมาณ 15,000 นะครับ ถ้าเราแต่ถ้าสมมุตินะฮะอย่างเงี้ยครับผมไปขายตอนที่มัน สัก 1.8 ล้านก็ได้ครับไม่ต้องถึง2 ล้าน ถ้าผมขายตอนมัน1.8 ล้านนะฮะ รายได้ผมก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก นะครับ Litecoin Dogecoin ถ้าผมขายตอนที่มัน 4,500 บาทเนี่ยครับ แล้วขาย Dogecoin สักที่9 บาทเนี่ย ผมก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีก เนี่ยฮะรายได้ผมก็จะกลับมาประมาณเดิมนะครับผมคือเหรียญพวกนี้บางทีเราขุดได้อย่างที่บอกครับเครื่องทุกเครื่องขุด ไม่ว่าจะขุด Dogecoin Litecoin หรือจะขุด Aladdin L2 ที่ขุด BTC เนี่ยครับมันยังขุดได้เหรียญเท่าเดิมอยู่ ทุกเดือนทุกวันนะครับจากวันก่อนจากเดือนที่ผมทำคลิปมันขุดได้เท่าไหร่มาวันนี้มันก็ยังขุดได้เท่านั้นนะครับอาจจะมีลดลงไปบ้างเล็กน้อยนะครับด้วยอย่างที่มันจะมีคำหนึ่งคือค่า difficult นะครับค่าความยากในการขุด นะครับอย่าง Litecoin Dogecoin เนี่ยเครื่อง L3 แรงขุด 504 เมกะแฮชเนี่ยครับแรงขุดเท่านี้นะครับควรที่จะได้ประมาณ 0.01 นะครับตรงนี้จะเป็น 1 0.01 ต่อวันแล้วได้ Dogecoin ประมาณ 20 เหรียญต่อวันนะครับก็จะลดลงมาเหลือประมาณนี้นะครับ 0.009 ต่อวันแล้วก็ Dogecoin ลดลงไปจากได้เฉลี่ยประมาณ 20 เหรียญ ก็จะมาเหลือประมาณ 17 กว่าเหรียญ 17 เหรียญกว่า นะครับ ขุดได้น้อยลงไปอีกนิดนึงนะครับแต่ด้วยความที่มูลค่ามันนะครับมูลค่ามันตกลงไปประมาณ 40% ครับ มูลค่าของเหรียญมันตกลงไปเยอะจึงทำให้รายได้ที่มันควรที่จะได้ 50,000 กว่านะครับมาเหลือที่ 30,000 เท่าไหร่ที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ย ผมกดแบ็กกลับ 35,600 นะครับผม อย่างที่บอกครับการลงทุนมีความเสี่ยงแล้วก็ ถ้าจะขุด ก็ชั่วโมงนี้เครื่องก็ราคาถูกลงมาเยอะครับอาจจะขุด ได้น้อยลงไปนิดหน่อยแต่ว่าด้วยความที่มูลค่ามันก็ไม่ได้เยอะมากมูลค่ามันตกลงมาเราก็ขุดแล้วก็ได้เหรียญเท่าเดิมเหมือนเดิมนะครับผมสรุปก็คือได้ลดลงจริงๆครับแต่ว่า ก็ยังมีกำไรครับผมอย่างเงี้ยฮะค่าไฟ2ค่าไฟผมเท่าเดิม standard อยู่ฮะ20,000 กว่าบาทก็จะเหลือประมาณ10,000 กว่าบาทก็ยังดีครับ โอเคนะครับผมขอบคุณมากๆครับแล้วก็ ใครมี งานซ่อมนะครับเครื่อง L3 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 พัดนะครับไม่เห็นการ์ดหรือว่า แรงขุดไม่มีหรือว่าการ์ดไม่ขึ้น มันขึ้น X อะไรพวกนี้นะครับแรงขุดมาไม่เต็มก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ add ให้ LINE add ไว้ให้นะเป็นไลน์เดียวกับเบอร์โทรนะครับเมมเบอร์โทรแล้วก็ขึ้นไลน์มันก็ขึ้นเองนะครับแล้วก็ แคปรูปเข้ามาสอบถามมันก่อนได้ว่าอาการนี้มันอาจจะเป็นอะไรได้แล้วก็วิธีเช็คเบื้องต้น ว่าจะให้เช็คอะไรได้บ้างจะได้รู้ว่าอาการจริงๆแล้วมันเป็นอะไร มันอาจจะเป็นที่เฟิร์มแวร์หรือมันอาจจะเป็นที่ PSU ก็คือ power supply มันก็ได้นะครับอาจจะยังไม่ต้องถึงขั้นต้องส่งมาซ่อมก็เช็คกันเบื้องต้นก่อนนะครับถ้ามันจะต้องเสียต้องส่งมาซ่อมก็ส่งมาครับผมอาจจะมีถ้าเปลี่ยน booster เปลี่ยนอะไรก็ประมาณ 1,000 1,500 2,000 อะไรประมาณนี้นะครับไม่ได้แพงมากนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ